สวัสดีครับ วันนี้มา ลอยกระทงนะครับที่ ริมน้ำโพธารามนะครับ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ งานที่ริมน้ำโพธารามนะครับจัด สาม วันด้วยกันก็คือวันที่ สิบห้า วันที่ สิบหก แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ทุกคืนก็จะมี ดนตรีนะครับ และวันสุดท้ายก็จะเป็นรำวงย้อนยุคนะครับ ของจังหวัดเพชรบุรี ในงานก็จะมี ร้านอาหารนะครับ แล้วก็โต๊ะสำหรับบริการนักท่องเที่ยวนะครับ จำนวนมากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปหาซื้อกระทงนะครับ ลอยกระทงเสร็จเราก็จะไปซื้ออาหารแล้วก็เดินทางกลับนะครับ
เราจะไปหาซื้อกระทงได้ที่ไหน เราจะไปหา ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดิ อ่า กินได้ดีกว่า
อืมอืม
ขนมปังสังขยาไหมคะ
เล็กเลย ห้าสิบบาท พอได้ครับ
ลงไปเลย
นี่ขนมปัง
ตำรวจมาใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
สี่สิบบาท อืม
อันนี้ก็สวยนะ
นี่ห้าสิบสวยดี
ลงไหมคะ
เอาเลย ดูกระทงไปก่อน
เออ นี่ของ
เห็นกันมาตั้งแต่เด็กเลย
คืนนี้คืนเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นอยู่บนนภาเดือนสิบสองน้ำนองไหลบ่าเราร่วมศรัทธามาลอยกระทง
นะ ห้าสิบบาท สำรวจสำรวจราคากระทงกัน <laughs>
<laughs> เท่าไหร่คะเนี่ย
เท่ากันหมด
เออ
ฝั่งโน้นอันราคาสี่สิบบาท
อันนี้สี่สิบบาท
ตัวเล็กมั้ง
อันนี้ นี่ก็ห้าสิบ ก็สวยนะ
น่าจะเป็นราคามาตรฐานห้าสิบหกสิบ
เออ เออเอออันนี้สี่สิบ
ต่ำสุดสี่สิบ
เออ
ยังไม่เสร็จ แถวโน้นละมั้ง
อ่านี่ไงร้านนี้ก็สวย นี่ไง ห้าสิบ
เท่ากัน
เออ
อ่า ราคา
หมดแล้วนี่มีปกติหรือเปล่า ดีดีวะ
ได้
ลงไหมคะ
ใบทองทุกปีเอาใบนี้มั่ง สวยป่ะ
ถ่ายแต่ไม่เห็นหน้า
เอาเอาเอาใบไหน ฮะ เออใช่ใช่
นะโคส้นนะสวยดีนะ
อ่า มีตังเศษหรือเปล่าว่าตอกมีแบงค์ห้าร้อยเลยยุ่งเลย ต้อง ก็
แถม
เลือกขอบไง แม่กูลูกขอขมา ขอให้ลูกประสบความสำเร็จ ความร่ำรวย ใช่ ไป ไป อ่า อ่าได้แล้วสองคนช่วยกัน เออ จะสวยได้
เออมันก็หย่อนลงไป
แล้วโดนไม่ถึงสิ สวยเลย ให้หน่อยลูก งาน สวย เจ้าเออโทรมา
ไม่มันกินพังไปแล้วครับเก็บไปแล้ว
พอปล่อยปุ๊บปลาก็ถอนแล้ว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับค่อยลงครับแป๊บนึงครับตรงนี้ครับด้านนี้นะครับมาด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ
น้ำมันน้อยๆจะมีไหม
น้อยนะครับ